ฮอดต้นมักทุเรียนแล้วพี่น้องฮอดต้นมักทุเรียนแล้ว
ที่ที่เรา
ไฟปานโกหก
นั่นเด้มองที่น้องมนต์เอาลงไปเอาปลาคอนกะยี่มองทอฟ้าฟ้าน่ะนั่นน่ะ อืมแต่สมัยวันนี้เป็นอ่า ปลูกทุเรียนพี่น้อง
มาแล้วค่ะมาแวะ หาปู่เดี๋ยวมาเล่นน้ำปู่พี่น้อง
มาเล่นน้ำปู
มาอามาอาศัยอันบารมีปู่แหลม มาพึ่งปู่นะพี่น้องเอ้ยปู่มีหมองไฟมาพึ่งปู่
มาปูพาหลานมาเล่นน้ำปู
ดีใจอะไรเห็นหลานกอดกันมาสั่นของไปไทยเจ้าคน
อืม อืม
เป็นดีใจเลย
โอ้ดีใจแล้วเนาะ
เห็นหลาน หลานกับคุณจะควรได้ทุจ้า
มันยังหกอยู่พอ อืมเออเอาแล้ว
อยู่นั่นแหละ
อย่างนั้นแหละเดี๋ยวพ่อแม่ไปถ่ายคลิปก่อน
เออกลัวอะไรอ่ะ
มาเดิมมันอยู่มุมนี้
ทำบ้านกันนัดกันตี
เออ
เรียนนะนะดัมมี่
เออตะกี้ก็เฮียนั้นมันก็มีคน
เวลาว่างกันดัมมี่กันหน่อยสิ
<laughs> ยามว่างก็เล่นไพ่กัน
เป็นไพ่นะตาละบาทสองบาท
อืมพี่น้อง ช่วยเนี่ย ให้เห็นประมาณนี้แหละเพราะมันไม่มีคนอยู่พี่น้องมันก็ มุข่อยมามุข่อยก็มาทำความสะอาดอยู่
ไม่ปัดขวดคือเก่า
อืม
ก็คอยจะมาอยู่นี่ มันเป็นยังหรอก
คิดฮอดที่เรานะ
มันเป็นบ้านที่ว่า เขาเห็ดแบบสั้นซะ
เออข่อยเฮ็ดข่อยสร้างข่อยก่อขึ้นมา
ถ้าว่ามีพ่อบ่ได้มาดอกจากฮอดแล้วนี่ยินข่าวแล้วบ่สบายปู่ก็ไปหาหมออาทิตย์ละสองเถื่อบุตร
อืม อืมย่าบอกโทรไปบ่อยฟังเราก็บ่ค่อยสบาย
ก็เลยเอ้าจักสิไปก็ค่อยว่ากันอีกทีหนึ่งเฮา
อืม
เพราะว่าข่อยก็สิออนทัวร์แล้วข่อยก็สิตลอนไม่มีจุดหมายคือกันเลยพี่น้อง
อืม แต่มันก็สิเข้า
ป้ามักขามเนี่ย
มันก็สิเข้ากรุงเทพอยู่แต่ว่าเมื่อใดสิเข้าบ้านเข้ากรุงเทพ
อืม
ฮอดกันบ่ล่ะมึงต้นมะขามที่ ตะกี้พี่น้อง
สวยอย่าคิดต่างนานาเด้อหนูสวยขอร้อง
อืมก็แล้วแต่เพิ่น
มานี่ไม่ได้เดือดร้อนใครนะ
โอ้ยมาเล่นน้ำพอกันดิบ่ได้ <laughs> ยังไม่ยากกันอันซุ่มโตยงเนาะพี่
เออต้องเข้าใจนะลูกเขามาหาพ่อนะ